ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้พาเข้าครัวจ้า เม็ดกุ้งเทมปุระพี่น้อง ส่วนผสมก็มีกุ้งจ้า กุ้งผ่ากลางเนาะพี่น้องเอาเขียวหยังออกจ้า ก็เกล็ดขนมปังพี่น้องยายหวีซื้ออยู่ร้านอาเซียมาแล้ว แล้วก็ไอ้แป้งพี่น้องแป้งทอดกรอบแป้งโกกีเลยจ้าโกกีไทยเฮาเลยพี่น้องยายหวีซื้อมา ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งที่ลองอันนี่เบิ่งจ้าว่ามันอันยายหวีอั่น เฮ็ดเบิ่งว่ามันอันนั้นบ่มันสิโอเคบ่นั่นจ้าเพราะหมู่เพิ่นเฮ็ดวันเกิดจ้าพี่น้อง เพิ่นจัดวันเกิด เพิ่นมาไอ้ยายหวีทอดอันกุ้งฝอยจังซี่ล่ะจ้ากุ้งฝอยชุบแป้งทอดไปจ้าบัดนี้เพิ่นก็เลย หวีเฮ็ดให้ฉันแหน่ว่าซั่นจักถาดใหญ่ๆว่าซั่นหมู่เพิ่นสิมากินจังซี่น่ะวันเกิดนะจ้าพี่น้องยายหวีก็เลยว่ามันมันก็น่าเกลียดเนาะกุ้งฝอยจังซี่แหมพี่น้องยายหวีก็เลยเอากุ้งอันนี้มาใส่นำจ้า ทอดไปแล้วพี่น้องนี่ ทอดไปแล้วล่ะจ้า ทอดไปแล้ว แป้งโกกิจ้า แป้งโกกิชุบแป้งขนมปังเอานี่แหละจ้าพี่น้อง น่าเกลียดพุ่นเนาะกุ้งฝอยแม่พี่น้อง <laughs> เพิ่นมักกิน เพิ่นว่าหวีแซ่บเด้อล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเออเอาเฮ็ดให้เพิ่นซั่นดอก ไอ้หวีก็เลยลองแป้งจ้า เออถ่ายวิดีโอดีกว่าซั่นดอกพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆนะจ้ะเนาะเพราะว่ากุ้งมันก็อันนั้นเราอยู่แล้ว สุกไวอยู่แล้วจ้า กุ้งมันสุกไวอยู่แล้ว ประมาณนี้แหละจ้า กุ้งโลนึงนี่แหละพี่น้องกุ้งบ่ใหญ่ดอก จัก สิบกว่ายูโรเพิ่นให้เงินมาห้าสิบยูโรพี่น้อง แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าด้วยพี่น้อง พี่บีเฮ็ดเกี๊ยวซ่าด้วยเกี๊ยวซ่าพร้อม ให้เพิ่นจ้าแล้วก็มี กุ้งฝอยเนี่ยจ้าพี่น้องกุ้งฝอยบ้านเฮาเลยพี่น้อง <laughs> ฝรั่งโปแลนด์กินกุ้งฝอยไทยพี่น้อง <laughs> จ้าเดี๋ยวพี่เฮ็ด เฮ็ดอันหลายอยู่จ้าอยู่ในกะละมังใหญ่ๆพุ่นกำลังล้างอยู่ อันนี้สิทอดกินกับพ่อใหญ่ทอดสั่นลองแป้งเบิ่งน่ะจ้า เดี๋ยวลองมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะเฮ็ดคลิปบ่น้อง เรียบร้อยจ้ากุ้งเทมปุระเรา พร้อมจัดจานจ้า อันนี้ยายหวีทอดอันแพ้กุ้งอันฝอยน่ะพี่น้องกุ้งชุบแป้งทอดยายหวีทอดจั่งซี้ล่ะไปสู่ฝรั่งกินมื้อนั้นเขาจะว่าแซ่บว่าซั่น เพิ่นก็เลยอยากได้กินนำเนาะเฮ็ดให้ฉันแหน่หวีซั่น ยายหวีก็ซื้อมาสี่แพ็คจ้ะ สี่แพ็คอันกุ้งฝอยนี่พี่น้อง ฝรั่งว่าแซ่บฝรั่งไทยว่าแซ่บฝรั่งก็ต้องแซ่บอยู่เนาะแม่นบ่จ้าพี่น้อง จ้าอันนี้ยายวีทอดกินกับพ่อใหญ่ทอซั่น ลองแป้งเบิ่งจ้าว่านัวพอดีบ่จั่งซี้นะจ้า ยายวีก็เฮ็ดเอาซอสแม็กกี้ใส่แล้วก็ ซอสโซยาซอสนะจ้าพี่น้องแล้วก็บีบใส่วาซาบิจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง ทอดเหลืองๆจักหน่อยก่อนจ้ายายวีสิไปจัดจานให้พี่น้องเบิ่งนำพี่น้องเรียบร้อยจ้ากุ้งเทมปุระยายวี ลองแป้งเบิ่งโอเคเลยจ้าประมาณนี้แล้ว ยายวีพอดีเลยได้ถ่ายคลิปจ้าคลิปบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งเทมปุระ ที่จริงมันต้องงอกว่านี้จ้าตอนเวลาเราวางน่ะมันต้องตรงกว่านี้จ้า ยายวีเอาแบบนี้เลยจ้า โอเคเนาะพี่น้องเขาเฮ็ดกินง่ายๆของเขา นี่จ้ากุ้งฝอยพี่น้อง กุ้งฝอยอันที่ว่าอันยายวีทอดมันเกิดทอดสั่น ทอดชุบแป้งทอดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่กับวาซาบิแม่พี่น้อง เขาเจ้าติดใจบัดนี้แล้ววีเฮ็ดให้ฉันแนวสั่นซื้อมาสี่แพ้เลยมื้อ ฝรั่งโปแลนด์ก็สิเมากุ้งฝอยแหละพี่น้องมื้ออื่นมื้อแลง <laughs> ฝรั่งโปแลนด์เพิ่นจ้างเฮ็ดจ้ะให้มาห้าสิบยูโรพี่น้องก็เลยเออยายวีเลย มันน่าเกลียดบ่พี่น้องว่ามันก็บ่น่าเกลียดทุกเนาะมันก็แซ่บเนาะแม่นบ่จ้ะ แล้วก็ยายวีก็ทอดอันนี้ไอ้ทอดกุ้งเทมปุระเพิ่นพร้อมถุงหนึ่งโลหนึ่งนี่ล่ะอันนี้แบ่งกินจ้ะพี่น้องแล้วก็อัน มีเกี๊ยวซ่าพร้อมเกี๊ยวซ่าแล้วก็ แค่นี้ล่ะจ้ะกุ้งฝอยก็สิได้ถาดใหญ่อยู่พี่น้องถาดใหญ่อยู่นี่จ้ะ พร้อมสี่แพ็คเนาะ สีสันได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังจ้ะ ยายวีก็เฮ็ดอัน แนวกินลงไปกินแก้มเบียร์กับพ่อใหญ่ท้อสั่นข้างล่างก่อนจ้ะพี่น้องมาจ้ะมา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าสวัสดีจ้า